สวัสดีค่ะพบกับช่องมณีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารนะคะ ท่านผู้ชมอ่า แอดมณีนะคะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะมา ทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ก็มีหลวงปู่นะคะมาด้วยนะคะ มาทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชมแอดมณีก็ได้ทำบุญแล้วนะคะ นี่นะคะหลวงปู่นะคะ อ่าแล้วเรามาพูดคุยความฝันนะคะของพี่ทัศน์นะคะ ฝัน
ฝันรอบสอง
ได้ข่าวว่าฝันรอบสองเนาะพี่เนาะฝันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพี่กันเลยนะคะ อ่าแอดมินีก็ขอฝากช่องนะคะ ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ อ่าฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อติดตาม อ่า ให้ช่องมณีด้วยนะคะ ท่านผู้ชม อ่าเพื่อทำคลิปดีๆเด็ดๆในต่อๆไปนะคะ จ้าเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของพี่ทัศน์นะคะอีกนะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดี
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ก่อนจะลงคลิปนะคะ ท่านผู้ชมก็มีการหัวเราะนะคะ สนุกสนานนะคะ ท่านผู้ชม ก็เลย ติดนะคะนี่ อ่าได้ข่าวว่าคุณพี่ฝันใช่ไหมคะ
ครับฝันรอบสอง
ฝันรอบสองเนาะ
ครับรอบสองรอบแรกเล่าเล่ารอบแรกก่อนเนาะเพื่อความ
จ้า รอบแรกก่อนก็ได้ค่ะ
เอฟซีจะได้เข้าใจรอบแรกก็ฝันว่าหลวง หลวงปู่รดน้ำให้ครุเบอร์สิบสี่ พาไปที่สวนยางไม้พยูงนั้นแต่ในสวนยางทำไมมีแต่ต้นหอมกับต้นผักชีต้นผักชีกับต้นหอม ก็ตีเป็น ครุเบอร์สิบสี่ก็ตีเป็นหนึ่งสี่ ต้นหอมก็ตีเป็น สี่สอง สี่ห้าแล้วก็สี่หก แต่ เมื่อวันโกนวันโกนก็ฝันอีกทีหนึ่ง ว่าหลวงปู่ ยกมือให้อย่างนี้ ก็ตีเอาปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
หนึ่งห้า
ปึ๊บปึ๊บก็ตีเอา
หนึ่งห้าหกเนาะพี่เนาะ
ครับหนึ่งห้าหกแล้วก็ หลวงปู่ หันหน้ามาอีกก็เขียนเป็น หนึ่ง หนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
โอ้ปู่เขียนให้
เขียนให้เลยหนึ่งหนึ่งเก้าแต่แต่ปัญหาที่ให้ที่ที่ท่านให้ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บท่านก็เขียนให้หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็เอาน้ำหมาก มาเป่าใส่ให้ผม
เอาน้ำหมาก
ครับน้ำหมากแดงๆเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
เคี้ยวเคี้ยวก็มาเป่าให้พี่
ครับเกี่ยวก็มาเป่าให้ผม
อืม
แต่นอกนั้นมาก็เห็นแต่พระไม่รู้มาจากไหนทั้งพระทั้งโยมมา เต็มศาลาเลย
ศาลาไหนคะพี่
ศาลาแห่งนี้
อ๋อศาลาฝั่งนี้บ่
กับข้างหน้าเลย ข้างหน้าศาลา ที่มีป้าย
อืม
ที่มีไอ้หลอดไฟอยู่ตรงนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ ช่วงวันโกน
ช่วงวันโกนเนาะ
ครับช่วงวันโกน
ฝัน ฝันต่องวดอีกเนาะพี่เนาะก็ฝันต่อเนื่องเนาะ
ฝัน ครับต่อเนื่อง
ฝันต่อเนื่องนะคะ
ก็ ช่วงแรกก็ฝันน่าจะวันที่แปดหรือเก้านี่แหละผมก็จำ
งวดก่อนมาจ้ะ
ครับงวดก่อนช่วงที่หลวงปู่ให้
รดน้ำรดน้ำให้เนาะ
รดน้ำครุเบอร์สิบสี่
จ้ะ
แต่พาผมเดินไปที่ สวนยางแต่ในสวนยางมันมีแต่ต้นผักชีกับต้นหอมนั่นแหละก็ตีเป็น ครุเบอร์สิบสี่ก็หนึ่งสี่ ไอ้ชีนี่ก็สี่แล้วต้นหอมก็ตีได้สามอย่าง
จ้ะ
หอมห้าหอมหกหอมสอง
จ้ะ
ครับ แล้วก็ ช่วงที่สองก็คือฝันช่วงวันโกน และตื่นมาก็เป็นวันพระเนาะ
อืมจ้ะเช้าวันพระวันพฤหัสเนาะ
ก็ กับฝันเห็นหลวงปู่
อืม
ยกนิ้วให้อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บแต่ผมก็ตีเป็นหนึ่งหกห้า หรือ
หนึ่ง
ห้าหนึ่งหกก็ได้
จ้ะ
ครับ
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับก็ตัวเดียวกัน
จ้ะ
แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็เขียนจะจะขีดเป็นอย่างนี้ขีด ขีดแล้วก็เลขเก้า
อืม
ครับขีดก็คือเลขหนึ่ง
เขียนไว้ให้ในสมุดเลยบอกค่ะ
คือท่านจะเขียนแบบนี้ก็มองเห็นเลยเหมือนกับมีกระจกกับขีดขีดแล้วก็เลขเก้า
อ๋ออ๋อ อ๋อ จ้ะ
ครับ
แต่แต่พี่ก็มาเขียนไว้เนาะ
ผมก็เขียนไว้ในสมุดก็อยู่ในที่นอนเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ผมก็ตีไปหลายอย่าง ถ้าถ้าตีเลขหนึ่งเราตีเป็นเลขเจ็ดก็ได้ เลขเก้าตีเป็นเลขหกก็ได้หรือจะเป็นเจ็ดเจ็ดหก กับหรือหนึ่งหนึ่งเก้า
อืมเจ็ดเจ็ดหก
กับที่ท่านเขียนให้ก็ไม่รู้
เจ็ดเจ็ดหกกับหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ตัวเดียวที่เราไปเห็นที่นู่นเนาะ
จ้ะตัวเดียวกันเลยพี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
เนาะ
แต่ฝันงวดก่อนนี้มันเน้นแต่เลขสี่ ครุเบอร์สิบสี่แล้วก็ผักชีก็คือสี่
จ้ะ
ครับสี่ห้าสี่หกสี่สอง
สี่หนึ่งก็ได้
ก็ตัวเดียวกันหนึ่งสี่ก็คือครุเบอร์
จ้ะ
ครุครุจ้ะ
สิบสี่แล้ว ครับ แต่มาช่วงหลังนี่แหละ หลวงปู่ยกนิ้วให้ให้ปัญหา
อืมให้ปัญหาให้เรา
ครับให้ปัญหาให้เราตีเอาเอง
จะให้เราตีเอาเอง
ครับ ก็ก็ก็ดูก็ยกอย่างนี้แต่ไม่ใช่คำหยาบเลยยกอย่างนี้ปึ๊บ
แต่ จ้ะยกอย่างนี้ก็คือหนึ่งเนาะ
ครับแล้วก็ปึ๊บ
หนึ่ง ห้า
ห้า
ครับ ผมก็ จับ หนึ่งแล้วกลับมาอย่างนี้เป็นหกแล้วก็ห้า
อืมอืม
กลับเป็นอย่างนี้อันนี้ตีปัญหาผมตีตีเองอันนี้
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ท่านก็มาเขียน หนึ่งหนึ่งเก้าอีก
อ๋อ
ครับอันนี้ก็บอกบอก เอฟ ซี เป็นงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าฝันฝันได้อีกเนาะพี่เนาะ
ฝัน ฝันต่อกัน
จ้ะฝันโต
คือก็ วันโกนก็น่าจะเป็นวันเมื่อวานเมื่อวานซืน
วันพุธ
ก็นาวันนั้นครับ วันพุธ
เพราะว่าวันโกนวันพุธวันพฤหัสวันพระ
ครับ วันพระครับ
จ้ะ
ช่วงนั้น
ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสามนะคะถ้าแอดมินีจำไม่ผิดนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นว่าวเมื่อวานก็ใบแบงค์ยี่สิบก็ร่วงลงมาก็
อืม
เลขท้ายมันก็แปดหกห้า
อืมขึ้นเบ้าเมื่อวาน
ครับ ขึ้นว่าวเมื่อวานเขาต่อหางว่าว
คนที่ไหนคะพี่คนที่ไหนคะมาขึ้น
ขึ้นบนบนต้นจบกคน มาจาก บ้านอะไรอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
อืม
มาขึ้น แต่พรุ่งนี้ก็มาขึ้นอีก สอง
พรุ่งนี้มามาอีก
ครับมาอีก มาขึ้นสอง
อ๋อเดี๋ยวแอดมินีเดี๋ยวแอดมินีจะตามมาอีกนะคะพรุ่งนี้
ครับเขาโทรมาเมื่อเช้าว่าเสร็จหรือยังพี่เดี๋ยวคืนนี้ผมเต็มที่น่าจะไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ครับก็ต้องแปะว่าวให้เขาก่อน
อ๋อเพราะว่ากลางวันพี่ก็
ครับ ก็อยู่อย่างนี้
อยู่ตรงนี้เนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับ
จะไปทำก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าวันนี้ก็มี
ครับทำก็ไม่ได้
อ่าคนมาเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับคนมาเยอะ
เพราะว่าเป็นเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้วันเสาร์นะคะ คนเข้าออกเข้าออกมาเยอะมาประจำนะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ให้ให้ตีตีเอาด้วยจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตีครับช่วยกันตีผมตีตีก็เหมือน
จะช่วยกันตีเนาะพี่เนาะ ค่ะ
ท่านให้ใบลอตเตอรี่ ใบที่เจ็ดเนี่ยแหละผมก็ตีตีมันตียาก
เราตีไม่ตียากเนาะพี่เนาะตีไม่เป็นเนาะ
ครับตียาก คือตีอย่างนี้หลวงปู่ให้มาอย่างนี้ถ้าใบลอตเตอรี่ถ้าผมตีจริงๆ ก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็นอย่างนี้แต่มันออกแล้วเราก็ตีง่ายเนาะแต่พออย่างนี้
ค่ะใช่ แต่ตอนยังไม่ออกแล้วเราตีไม่เป็น
ผมก็ตี กับผมตีสามตัวจะเป็นสามสี่เจ็ดช่วงนั้นก็มันออกสามศูนย์เจ็ด
ค่ะ จ้ะ
แต่นี้ก็เลยให้ตีเอาเองอย่างนี้อย่างนี้ก็ตีเอาเอง ครับ
ช่วยกันตีด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับแล้วงวดที่ผมฝันว่าหลวงปู่รดน้ำให้นั่นก็ อันนั้นก็จะเป็นผักชีกับต้นหอมสี่ก็มีสี่อยู่แล้วถ้าวิ่งถ้าเล่นวิ่งก็วิ่งสี่
อืม
วิ่งสี่
ถ้าเล่นก็วิ่งสี่พี่ให้วิ่งสี่เนาะ
ครับวิ่งสี่ให้วิ่งสี่
ค่ะ
แต่ทำไมรดน้ำให้แต่ทำไมมาเปียกเฉพาะช่วงล่าง
อืม
ก็คือหนึ่งสี่ที่ครุหลวงปู่ จับเป็นครุทาง
ค่ะ
ครับจับมารดให้ก็อันนั้นก็น่าจะออกล่างหนึ่งสี่หรือหนึ่งสี่สองก็ได้หรือหกสี่สองก็ได้
จ้ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน
เนาะจ้ะ ค่ะเราก็พูดเรื่องความฝันเนาะพี่จ้ะ
ฝันยังไงก็เล่าอย่างนั้นครับ
ไอตัวเลขจะออกไม่ออก
ตอนตอนแรก ตอนแรกผมว่าจะไม่ไม่เล่าเพราะมันมันฝันแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
แต่มันมันอยู่ไม่ได้เพราะหลวงปู่ทำอย่างนี้ <laughs> มันอยู่ไม่ได้ก็เลย
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
ต้องเล่าให้ฟัง
ต้องเล่าใช่ไหมคะ
เลยต้องเล่าให้ฟังเนาะพี่นะ
ครับ ครับแต่ท่านก็เขียนให้หนึ่งหนึ่งเก้าด้วย
จ้ะหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ ครับหนึ่งหนึ่งเก้า
จ้ะก็ให้
ครับก็ประมาณนี้
จ้ะ เอฟซี
ครับ
เนาะเอาไปพิจารณาเนาะ
ครับผมเอาไปพิจารณาดูแล้วก็ตีตีเลขโดยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้ตีเอาด้วย
จ้ะ
ครับ
ก็ ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยเปลเอาเนาะ
ครับช่วยแปลเอา
จ้ะ ว่าจะ อ่า ยังไงเนาะพี่เนาะก็ อ่า
<laughs>
ตีออกมาก็เหมือนอย่างพี่ทัศน์ว่านะคะ
ครับ ถ้าตีตีถ้าผมตีตีอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างนี้ก็หนึ่งอยู่แล้ว
เพราะว่า จ้ะ
แต่หัวอย่างนี้ก็คือหก ครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือห้า
จ้ะ
ครับอันนี้ผมตีเองแต่ เอฟ ซี ต้องตีเอาเอง
จ้ะจะช่วยตีจ้ะเพื่อความมั่นใจเนาะ
ครับเพื่อความมั่นใจครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นเราก็
จ้ะ ชอบก็ซื้อเนาะพี่เนาะไม่ชอบก็ผ่าน
ครับชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป
ค่ะ
ครับ
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ครับเราเราเอา อย่าเอาจิตใจมาปะทะกันมันไม่ดีหรอก
จ้ะเนาะพี่เนาะ
ครับ อยู่อยู่แบบอยู่แบบสงบดีกว่า ถ้าได้ยินทางนี้ก็ออกทางนี้ดีกว่าอย่าไปกระทบกับคนหัว
จ้ะ จ้ะ
ถ้าเราเห็นเขาว่าอย่างนี้เราไปว่าอย่างนั้นอันนั้นไฟแน่นอน
จ้ะ
ครับ
เนาะ
ก็ฝากไว้
จ้ะเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะในงวดนี้นะคะแอดมินีก็ขอให้พี่โชคดีนะคะ
ครับผม
จ้ะอยู่ตรงนี้ก็ให้โชคดีไปเรื่อยๆตลอดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะแอดมินีก็มาประจำมาทุกงวดนะคะท่านผู้ชม จะมาที่นี่ไม่ไม่ ไม่ทิ้งไปไหนนะคะ
ครับ ทิ้งไม่ได้ทิ้งตามถึงบ้าน
จ้ะ <laughs> จ้ะ <laughs> อ่าแอดนีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็พี่ทัศน์ไปก่อนนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับรวยๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า